ทำไมรถบรรทุกต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ก็ด้วยเหตุผลเนื่องจากว่า เมื่อรถวิ่งไปที่ระยะทาง 240,000 กิโลเมตรหรือประมาณ 2 ปีนะครับน้ำมันเกียร์ก็จะเสื่อมสภาพจะทำให้เกียร์มีการสึกหรอ และทำไมต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ZF Eco Fluid นะครับซึ่งเป็นน้ำมันเกียร์ที่มีการผลิตจากบริษัทที่ผลิตเกียร์โดยตรงนะครับ ซึ่งนะครับจะมีคุณสมบัติทำให้เกียร์นะครับทำงานราบรื่นนะครับและก็ยืดอายุการใช้งาน ซึ่งระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์รุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระยะ 240,000 กิโลเมตรหรือ 2 ปี แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ ตรงนี้นะครับ เรามีแคมเปญอยู่นะครับ ก็คือช่วงนี้จะลดน้ำมันเกียร์นะครับถึง 15% ก็คือจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลมาที่นะครับเบอร์ 075 313 007 ได้ครับผม ขอบคุณครับ